ปัจจุบันเกษตรกรไทยประสบกับปัญหาการขาดทุนจากการประกอบอาชีพเป็นอย่างมาก ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงแต่ราคาต่ำ และได้ผลผลิตน้อย นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงมีนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ด้วยการนำความรู้หลักวิชาการ เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการทำการเกษตร ตามหลักที่ว่าทำน้อยลงแต่ได้ผลผลิตมาก และการใช้พื้นที่น้อยลง การใช้น้ำน้อยลง แต่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตด้วย สำนักงานกศน.จึงจัดทำโครงการ Smart Oni เพื่อสร้าง Smart Farmer ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน ได้พัฒนาความรู้ด้านการเกษตร ยกระดับเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer ตามความเหมาะสมกับบริบท และความต้องการของท้องถิ่นชุมชน ผ่านวิธีการและกระบวนการที่หลากหลาย ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหล่มสัก ซึ่งประกอบด้วยกศน.ตำบลปากตุก ตำบลน้ำชุน ตำบลบุ่งน้ำเต้า ตำบลบุ่งคล้า ตำบลหนองไข่ จึงจะทำโครงการพัฒนาศักยภาพ Smart Farmer เข้าสู่เกษตรยุคใหม่ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน พัฒนาความรู้ความต้องการทางด้านการเกษตร เพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกร ลดภาระหนี้สิน มีผลกำไรจากการลงทุน โดยเชิญวิทยากรที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินงานตามโครงการ Smart Farmer มาแลกเปลี่ยนให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจ ซึ่งมีเกษตรกรในพื้นที่ให้ความสนใจ เข้าร่วมรับฟังและร่วมในโครงการเป็นจำนวนมาก